ขึ้นรถมานอนเป็นไง น้ำเย็นๆใจให้อุ้ยอุ้ยอุ้ย จั่งใดมานอนอยู่หม้องนี้ เขาอั่นเอาของใส่กระตาหมากบ่วะหมาน้อยเลยมานอนหม้องนี้แทน เย้ยง่วงนอนบักหล่าง่วงนอน เอาอั่นเอาแผ่นเหนียวมันมาให้ใส่น้ำให้มันนอนดีกว่าว่ะ เทน้ำให้มันเย็นๆเลย มันนอนในกระเป๋าแต่ว่ากระเป๋ามันคืออยู่หลังรถเปรียวล่ะ หลังเบาะเอาบ่ได้อะ เอ้ยตาซังคัก ขึ้นรถมาก็นอนเลย นอนบ่ได้มอนนอนหม้องเจ้าของซ้ำ อันนี้อันนี้ผ้าชุบน้ำ ผ้าผ้าเปียกอันนี้ผ้าเปียก หมาน้อย อื้อร้อนบ่ล่ะหม้องนี้ก็เลย
ไอ้เจ้าภาพวันที่สี่ทักมาบ่เห็น
เออเขาอัดคลิปหมาอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นย้านลืม เลยว่าบ่ลืมดอกจ้า
งานบวชเด้เนาะ
อืม
เออ
บ่ายสอง บ่สบายเนี่ย เป็นหยัง
อ่ะ งานแต่งไอ้บวชหัวแล้วเจ้าภาพเว้ย
นี่อัดคลิปอยู่ไหม
อัดกะสร้าง
อัดคลิปหมาอยู่หมาหันหน้านี้อุ้ยอย่าเพิ่งเว้าแทรก มาหน่อย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ว้า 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 นั่งสบายใจเหรอ นั่งสบายใจเหรอ มาหน่อย ทางขายก็ว้าย ไอ้กระปุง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  ไอ้เกาไหม เอ๊ะนั่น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  นอนไม่ได้เหรอแม่มัดเชือกไว้โอ้นอนลงไม่ได้หงายปังงางไม่ได้เลย จัมโบ้หงายปังงางไม่ได้เลย แม่ปลดเชือกให้ เออปลดเชือกแล้วครับแม่ปลดเชือกแล้วครับ ว้าย ว้าย ว้าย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  ว้าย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 เฮ้ย เฮ้ย จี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  จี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  เต้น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 เอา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 เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะยิ้มหวานหวานดิยิ้มหวานหวานนี่ อืมกันเจียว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 มาหน่อยกันเจียวมาหน่อยอ่าเอาเอา